โอ้แวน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  สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านผม สวัสดียามแลงเนาะครับเนาะ <coughs> เก็บบักม่วงครับผม เก็บมะม่วงที่สวนไปไว้กินครับผม เก็บมะม่วงที่สวนไปไว้กินยามยากยามยากยามยาก บักม่วงแก้วขมิ้นครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับผม หนึ่งร้อยครับผม สามร้อยท่านนะครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมโอ้ หกร้อยแล้วครับหกร้อยแล้วครับผม อ่าพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิต่อยบักม่วงนะครับเนาะเฮิมเฮิมพอดีหวานหวานครับ นี่ครับผมโตอันไรครับพี่น้องนี่ นั่นเบิ่งมันจอกิน กินน้ำกับพ่ท่านครับผมเอาไปแจกพี่แจกน้องแจกน้อง กินครับผมมามาเก็บเอาเด้อพี่น้องมาเก็บเอามาเก็บเอาครับผมมาเก็บเอาครับผม ตอนนี้ระบบกำลังถ่ายทอดสดเพิ่นว่าโอ้หูแล้วล่ะครับ <coughs> เอาครับพี่น้องเอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ดกครับผมแก้วขมิ้นครับผมช่วงนี้ครับหวาน กรอบ เหลืองครับพี่น้องเบิ้งอ่ะเหลืองจึงครึ่งเลยครับนี่นี่ โอ้ กินกับข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียวหนึ่งนะครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ครับ เหลืองเอิมๆเลยครับผม สังเกตพี่น้องสังเกต มะม่วงเป็นเหตุสังเกตได้ครับโอ้ยดกครับผมแก้วขมิ้นครับผม ปีหนึ่งนี่ ให้ ผลสองสามเทือครับผม ให้ผลสองสามเทือนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมพี่บ่าวกายค่ำแล้วได้ตีอา เสียงกบห้องเอ้ยพี่บ่าวกายซาเวียเฮานี่ มาตรฐานคือเก่าครับผม เอาเอาไปจะได้สบายดีเนาะพี่บ่าวกายเนาะ อยู่ดีมีแห้งกันตัว อ่าเสียงกบห้องเอาละบำรุงเหลือง ว่างว่านก็ดำมือนี้ก็เหลืองโอ้ยคนเห็นงานจากศิลปบ่าวกายเอ้ย เห็นงานเสร็จบ่พ่อบ่พ่อต้องไปเฮ็ดงานบ้านดีครับบ่าวกาย สำแรงอีกเนาะ โอ้ครับผมสวัสดีครับผม ไปยังนะครับเนาะ พี่ วายุพัฒน์ครับผม สวัสดีครับผมไอวายุพัฒน์ผมโอ้มันหวานตัวครับเฮิมตัวครับไอ เฮิมได้ครับผมนี่เหลืองได้นี่นี่นี่เหลืองเหลืองเหลืองครับผม อ่า กล้วยกระซุกแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเอากล้วยไปนะ เหลือแต่บักพร้าวแล้วครับผมด้วงเจาะกำลังบำรุงหายเนาะทั้งปุ่นคณาคุณครับผม อ่าบักม่วงแง้มแรงเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเอามาเอาอยู่ใกล้ๆนี่ห่อให้เลยครับ บ่บ่แพงบ่แพงครับผม ให้ซื้อๆให้ซื้อๆบ่แพงนี่คือหมายความว่าบ่ขี้ที่ครับผม โอ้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  เนี่ยพี่น้องผม เห็นไหม มันก็ พ่อได้กินอยู่ครับผม ทั้งพี่ก็เป็นบักม่วงปลา นี่ครับผมพี่น้อง อ่าครับผมเป็นยังไงครับผมสภาพช่วงบรรยากาศช่วงนี้เป็นยังไงเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อ่าโดดสะโชว์แน่โอ้ยหาเรื่องเจ้าบ่าวไก่ มึงหัวมันหนาวดิเจ้า โดดสาวท่าน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไปแล้วผมกับวานหัวหันให้ปลาก่อนนะครับเนาะ ปลามีบ่เนาะ วานเสร็จแล้วก็มาจอบเบิ้ง หาเราพี่น้องเนาะเปิดเบิ้งของน้ำเบิ้งเสียงเยียงไว้แน่ๆครับผม โอ้ โอ้รถไถน้ำมันเบิดบ่ รถไถอ้อมคางอ้อมแอวอยู่พี่น้อง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเปิดห้องน้ำก่อนครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องที่เขามารับชมใหม่แล้วครับเนาะบ่าวไก่บอกว่าให้โดดน้ำนะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยอ่านคอมเมนต์นะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเปิดกุญแจกัน ห้องน้ำนี่ก็ล็อกไว้ยันคนมาขี่ใส่ <laughs> จักเย็ดไว้อย่างน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยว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 เนี่ยสาไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมเอากุญแจเสียบเขาก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวคนมาขาของใส่ว่าท่าน พ่วนนะห้องน้ำเพิ่นพี่น้อง เอาเป็นจังไดเนาะครับเนาะสวัสดีครับผมมักไผมักมันฝนตกบ่ครับบ่าวน้องครับผมไอายครับผม ตกอ่าวันอาทิตย์ที่แล้วครับผมตกเขาพ่อ พ่อได้ปนอยู่ครับผม อ้าว เดี๋ยววันหัวหันให้ปลากันครับผม ผู้ใดอยากกินปลาก็มากินนะครับผมกินน้ำเจ้าของ เจ้าของอยู่เด้อ กันย่ามเจ้าของบ่อยู่อย่ามาครับผมเอาวานหัวหันให้ปลาบ่กันครับผมมีปลาบ่พี่น้องรอลุ้นเบิ่ง มีปลาพอสองสามตัวบ่ ปลามีทุกบ่อแล้วครับผมพี่น้องแต่ว่าบ่อยากเอาขึ้นมาโชว์ให้เบิ่งดอก ไว้กินไป มีบ่นั่นครับพอได้ปนอยู่ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาแห่กันมาแห่กันมา มาเด้อเก่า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  เอาเอาสวัสดีครับพี่น้องครับผม แรงแรงบรรยากาศเนาะครับเนาะต้นไม้ก็เริ่มออกดอกออกนอแล้วครับผม เออกับบรรยากาศครับผม ยามแลงอยู่แบบนี้ก็มีความสุขไปอีกแบบครับผม ต้นหมอกต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์เขาคือน้ำแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาขี่รถอ้อมสวนเล่นอยู่ครับผม โอเคตามมีตามเกิดนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อ่า ความสุข ครับผม ฝนตกเบาๆเนาะบรรยากาศบ่เป็นตา ใส่เบ็ดกบบรรยากาศ บรรยากาศบ่เป็นตาใส่เบ็ดกบ ในบ่อครับผม ครับผมไอ้วรายุทธครับผม กับช่วงนี้ กบมันก็ จังไหนล่ะครับผมมันก็พอได้ใส่อยู่แต่มันบ่มีเหยื่อขี้ตะโลยครับผมใส่เดือนบ่มีครับ อ่า ปลามันอยู่ทางปุ่นครับผมขี้ขานย่างไป ขามันมา น้อยๆเอา อืม ดุกแน่นิ่นแน่ตะเพียนแน่ครับผม มาให้หัวอาหารบ่ถึกยามมันจังซี่ล่ะครับพี่น้อง วันคืนแม่งแม่งเมาลงหลายครับผม เนาะครับเนาะ คืนแม่งเมาลงหลายครับผมอู้ยตกใจบ่อนครับผม เอาไว้เป็นนอเป็นแนวคือว่าอะไรพี่น้อง <coughs> กินหมดหลาย กินมื้อละเอาไปสองสามมื้อกินเทื่อครับผมมื้อละกิโลครับผมพี่น้องครับผมมีคนเฝ้าบ่ล่ะ บ่ย่านคนไปลักตีเอาครับผม <laughs> ได้เฮ็ดบุญให้ท่านนะครับผมถ้าเขาเอาไปวัดก็ถือว่ายังดีครับผมอ้ายวรายุทธครับผมมักไผโอ้ยมักไผมักมันครับผม อ่า คือ ขากะนอนเฝ้าแน่บ่เฝ้าแน่ครับผม แต่กินเขาเอาเฮ็ดกับข้าวห่อไปวัดกับพ่อได้บุญได้ทานให้เขาเนี่ยเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมสวัสดีครับทุกท่าน ณอ้ายณัฐวุฒิครับผมสุดหล่อครับผมสวัสดีครับผมอยู่ดีมีแฮงครับ พี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะเดินทางไปไสมาไสกับ ระวังครับผมป้องกันตอนนี้หมู่ผมเป็น ติดอ่าโรคห้า สิบสี่คนละห้าคนแล้วครับผมโอ้ย หมอบอกว่าหมอใส่แมส ใส่แมสอยู่แต่เวลายามกินยามหยังเนาะครับเนาะพี่น้องมันป้องกันบ่ได้ครับผมยามมันติดมันก็ติดคือว่าล่ะครับผมเฮ็ดหยังก็ยากครับผมไปไสมาไสก็ลำบากครับพี่น้อง จังไดก็ป้องกันเอาครับผม อ่ะ ให้มันกินแค่นี้ไปก่อน ตัวนี้เป็นปลาดุกปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนครับผมบอนี่ให้มันกินน้อยๆเอาพอมัน พอมันอ้วนท้วนพี่พี่หน่อยนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิไปวานไอ้ปลาขาวกับปลากดครับผม ปลาขาวกับปลากด อ่าอยู่ดีมีแห้งครับผมบรรยากาศเย็นสุข สุขสบายครับผม อีกบ่ดนหรอกครับพี่น้อง เออมันหล่นครับผมพายุพายุนี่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  เออนี่โอ้เน่าครับผมแก้วขมิ้น ไปเพาะพี่ครับพี่น้อง พี่เหลือง สุกอารามเลยครับผมนั่นนั่น อยากว่าพี่น้องอยากว่าแต่มันหวานแห้งเท่าไรครับผมหวานนี่พอไม่หวานเลยครับผมซัดบ่ครับพี่น้องซัดบ่ ตอบคอมเมนต์นะครับผมพี่น้องซัดบ่เนาะพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อ่า เอาเสียงอีหยัง สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับผมทุกผู้ทุกท่านไอ้เบาไกลครับผมมักไผมักมั่นครับผม อ่าครับผมไอ้วรายุทธครับผม เอาเอา เก็บไปให้หมดเนาะ โอ้กวนเหนียวเนาะเออ เออเอาเอาว่านออกก่อน เดี๋ยวครับพี่น้องว่านเงี้ยให้ป้านี่ก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอาเอาเอา อย่างไรก็ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ลำด้วยลำด้วยสุขภาพแข็งแรงสานีบริวารเยอะให้ด้วยละครับผม ไปจะไหนแล้ว เดี๋ยวครับผมปลาธรรมชาติมันน่านขึ้นครับผม ถ้ามันขึ้นได้ขึ้นแล้วมันขึ้นหมดเลยนะครับ มันสิจุบจับจุบจับผุนมันมันมันอยู่เวิ้งผุนครับผมเป็นปลาขาวอีไทยปลาตะพอกตะเพียน ปลานิ่นปลาใน มันตื่นคนครับ ใส่มองไปมือก้อนหนึ่งพี่น้อง นั่นนั่นเริ่มบอลแล้วครับผมเริ่มบอลแล้ว หัวหันเม็ดใหญ่เกินไป ลูกมันก็ออกเต็มอยู่ครับผมบอนผมเต็มสายอยู่บุ๊บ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  เดี๋ยว จังสีมาจอบให้เบิ้งครับพี่น้องจอบเบิ้งกล้องเนาะ คนอยู่มันบ่ค่อยกินปลาธรรมชาติ โอ้ มันสิคำก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บเอากล้วยให้ ฝากพี่น้องก่อน บักม่วงค่อยมาเก็บเอาครับผม มันสิว่าทันการ ผมเห็นกล้วยสุกเครือหนึ่งครับผม เอาครับผม พี่น้องครับไปจะได้ฝนตกกันไหนบ่ครับผม ฝนตกกันแหน่บ่ เดี๋ยวสิพาขี่รถรีเพลย์ครับผม โอ้นี่กินกล้วยกันละหน่วยหนึ่ง บทสมบูรณ์ก็ยังสุกอยู่เนาะโอ้นี่ครับผม นี่นี่ครับผม บอกว่าก็ออกหน่วยเด้อพี่น้องเอ้ยบอกว่ายักนี่ เดี๋ยวกินกล้วยกันครับผม นี่ครับกล้วยกล้วยกล้วยง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เดี๋ยวเบิ่งบอกว่ายักษ์ครับ มดแดงหลายหลาย อืม ต้นบอกว่ายักษ์เลยครับผม เมื่อวานผมเก็บได้สามหน่วย พอดีมัน มันกูโขบอันนี้ครับผมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว บักหวานยักษ์ครับผมเดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้ อึบ อึบอึบอือหมดแดงแตก ห้อยเขามาแง่อึบ นี่ครับผมมือตึ๊บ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  อ่ะ อ่ามันก็ออกหน่วยครับผมต้องแนมให้ดี เป็นบักหวาพันยักษ์ครับผมอยากได้พันกะ เอ้ยจะเก็บเลยพี่น้องเดี๋ยวต่อยเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวต่อยเอาต่อยเอา ฮูฮู เดี๋ยวต่อยเอา ต่อยเอาเห็นหน่วยบ่ล่ะพี่น้องเฮ้ย ฮะ เออ <laughs> โอ้ยไม่ได้กินนะพี่น้อง โอ้ สามหัวมัน บ่มีไฟครับผมแฟตกับบ่มี เก็บออกม่วงกระบมครับ บกม่วงพันครับผมเอา ดกพอได้กินอยู่ครับนั่น เห็นหรอ พูดนะ ครับผมพี่น้องครับผมมามาเก็บเอาม่วงนะครับเด้อพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม บอกว่าก็บ่ได้เรียกซ้ำเมื่อกี้ฮ่า ฮ่า สวัสดีครับผม ไอ โอ Channel ครับผม ไอ โอ Channel ครับผมเก็บบักม่วงในกันด้วยครับเด้อ อืม อยู่ดีไม่แห้งครับผมอ๋อเออ อืมถูโขบลงให้หมดเอ้า อืม นี่ บอไปบ่มบ่ได้กินครับผม มันมีพงมีเพียครับผม เดี๋ยวว่าน้องไปเก็บทั้งผีก่อนครับผม อ่า สวัสดีครับผมพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ครับผมจะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม เป็นแรงกำลังใจเลยพี่น้องเด้อ พี่มันหล่นทั้งปีเป็นปุ๋ยกันเซล กินแน่ครับผม ผู้เฒ่าเก็บไปขายแน่ อย่าไปซีเรียสมันครับผมพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับ คอยหาเก็บถุงปุ๋ยโอ้ยถุงปุ๋ยมาใส่เอา เป็นง่าสางแดงครับผมนี่ นี่ตัวนี้ก็ซุกเลยซุกข้าต้นครับนี่ ซุกกับบ่อนี่แล้วครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิ บีบให้เบิ่งครับ มันสิมีไอ้ โตอันครับผม เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวว่างให้ผมพี่น้องมันสิมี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 แมงวันแมงวันไอ้เอียงก็ครับผม แมงวันเหลืองครับ นี่นอนจอครับ ต้องเอาไปบูมครับผมเวลามันจอมันฝังไข่มากเนี่ยมันน่าเกลียดให้พี่น้อง บ่ได้กินบ่ได้เลี้ยหรอกครับ เป็นแมงวันเหลือง สวัสดีครับผมสวัสดีไอ้หนุ่มตัดอ้อย โอ้มจะได้ลบขอความของน้องไอ้หนุ่มตัดอ้อยครับผมอยู่ดีมีแหงครับผม อ่า ข้อความถูกลบไปแล้วท่าน กระดอกกระเดียครับผม เก็บบักม่วงด้วยกันครับผมต้นนี้เป็นบักม่วงมันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมะม่วงมัน เป็นมันกรอบเลยครับผมพันใหญ่ครับผมพี่น้องเนาะ มะม่วงมันกรอบ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมมาเก็บบักม่วงด้วยกันนะครับผม อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ท่านครับผม อ่าจะได้การดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผมสุขภาพแข็งแรงกันบ้านน้องขี่รถอ่าอ้อมสวนกันครับผม พาพี่น้อง อ่า รีวิวนะครับเนาะ ไปจาก ไซดีครับผม รีวิวรีวิวครับผมพี่น้องอ่าเบิ่งกันเบิ่งแย่งกันครับผมสัตว์แจ๋วนะครับเนาะ สัตว์แจ๋วว่าอ้าวสิพาขี่รถอ้อมครับผม หวัดดีท่าน ไอ โอ Channel ครับผม ไอประโคนครับผม ข้อความถูกถอนเอาไปจะได้เนาะ โบแมนเงินเขาคือคือข้อความถูกถอนครับผมสวัสดีครับบ่าวน้องครับผมไอประโคนครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผม อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาวงนั้นครับมันเกิดบ่ ไล่สดกันให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเด็กกับทุกมือก็ถือว่ายังดีกัน อ่าเริ่มที่คำเวียงเนี่ยแหละครับผม อืม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆอ่า เขาเอื้อนว่าจะไหนหรอพี่น้อง มันค่อยเติบใหญ่เติบโตไปภายในวันข้างหน้าเนาะเนาะพี่น้องเนาะ จะหมกเผาเอื้อนให้เนาะ ถือว่าโอเคครับผมเอา เบิ่งเขาครับเบิ่งเบิ่งเขามันเกิดบ่ ใครในบรรยากาศยามเย็นนะครับผมบ้านนอกครับผม สูดอากาศได้เต็มปอดนะพี่น้อง สุขสบายนะแม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกทุกท่านครับผม ไอ้ประโคนครับผมสวัสดีบ่าวน้องไอโอชาแนลสวัสดีครับท่านไอ้หนุ่มตัดอ้อยครับผม นัชชาวุฒิครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม อ่ามักไผ่มักมันครับพนะไอ้วะลายวยยุทธครับผม ไอ้บ่าวกายครับผมอ้าวอยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ท่านครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านร่ำรวยร่ำรวยกันบ่าวน้องกะโลสวน หลายหม่องอยู่ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆงอกเงยครับผมอ่ามะพร้าวก็เริ่มใหญ่แล้วครับผม เออแต่เด็กหน่อยเกิดมาเลยก็ ย่างเลยบ่ได้หรอกเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ พาขี่อ้อมสวนเล่นกันครับ บ่มีเวียกพี่น้อง เบิ่งแกเครียดไปเด้อ ทนทนเอาครับผมทุกมื้อนี้ หูว่าอีหยังเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ต้องทนเอาครับ อย่าฝืนโชคชะตาครับ ทุกมื้อนี่ก็ ไปไสมาไสก็ยากลำบาก ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปครับผมพี่น้อง สิเก่งปานใดก็ สิเก่งปานใดสิมีเงินหลายปานใดก็กินข้าวบ่ได้ทีละสองคำหรอกครับพี่น้อง กินเอาก็กินเอาคำน้อยๆเนาะครับผมดอกไม้ก็บ่ได้บานภายในชั่วข้ามคืนหรอกครับผม มันต้องใช้เวลาครับผมปรุงแต่ง แต่ละอย่างครับ เป็นปลาเป็นหยังแน่หรอครับพี่น้อง สู้ๆให้เรานี่งานในวันเขาก็น้ำท่วม เขากำลังเกิดครับผม เกิดก็เกิดน้ำพระท่านพี่น้องเอ้ย เกิดก็เกิดน้ำพระท่านผลใหญ่ลงตีว่าแต่นี่ผลเธอ เอาครับพี่น้องเนาะเอา อ่าครับผมสวัสดียามแลงทุกท่านครับผมสวัสดียามแลงครับผมอยู่แดงมีฮีครับผม จวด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 กันครับผม เข้าถ้ำเสือ อย่าคิดว่าจะได้ลูกเสือครับผมได้แต่งูหลอกเชือกครับผมพี่น้อง <laughs> ตรงนี้ก็สิโลเป็นงั้นหน้าครับผมนี่นี่นี่โลเป็นงั้นหน้าหมดละ นี่ก็เริ่มเป็นป่าแล้วครับผมต้นไม้ต้นน้อยๆนี่ นี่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 เกิดขึ้นมาแล้วครับผม หมากไม้เฮา มักบ่คือกันครับผม มักไผมักมันเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แป้งนี่ผมก็โลเป็นเข่าแล้วครับผม ฮะ เห็นบ่ เขาก็เริ่มเกิดง่ามแล้วครับ สวนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปติดต่อรถมูอยู่ครับผมอาจารย์เขียวบ้านโนนแดงครับ ให้เพิ่นมาว่างทอให้มึงนี่ครับผมนี่ ว่างทอแล้วก็ว่างระบบน้ำให้ จอบาดาลนะครับผมแปลงหนึ่งไว้เฮ็ดหน้าปีหน้าปัง ก็ว่ากันไป อ่าเนาะครับเนาะบรรยากาศก็ค่ำแล้วครับผมพี่น้องยานพี่น้องตาไล่ครับผมรบกวนเวลาพี่น้อง ให้พี่น้องได้อาบน้ำกินข้าว ดูแลครอบครัว ออกไปไสมาไสกายาสิออกไปครับผม มื้อวานก่อนก็ว่าได้ยินข่าวฟ้าผ่าฟ้าเหลื่อมไปสิแล้วครับผมฟ้าแจ้งๆนี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขทางใจครับผม ความสุขทางใจเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งเก็บเงินได้หลายๆครับผมพี่น้องกลับบ้านเฮาครับ อ่า พอมีเงินมีทองกลับบ้านเฮาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านครับผมพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยปราศจากโรคปลอดภัยครับผมเดินทางไปไสมาไสครับปลอดภัยทุกเส้นทางครับผมข้างๆเพิ่นก็เฮ็ดนา น้ำกระท่วมโหงแล้วครับ รอวานมืออื่นบ่แปลงนั้นผมก็มาไถให้ว่างๆครับผม อืม เอาครับผมพี่น้อง ดูแลสุขภาพครับผม ด้วยความรักและห่วงใยจากบ่าวน้องครับผมอยู่ดีมีแรงครับผมสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยทุกท่านครับผม อายุวันนะสุขังพลังตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับผม ปลอดภัย เทิงท่านและครอบครัวเทินนะครับผมเด้อสาธุครับผมร่ำรวยร่ำรวยกันครับผม เก็บเงินเอา ไม่มีอาชีพอะไรสุจริต เท่า การพึ่งพาตนเอง ครับผมอย่าไปอยากรวยทางลัดเด้อพี่น้องเอ้ยมีกินสำใดกะเอาสำนั้นครับผม อ่าสู้ๆกันครับผมพี่น้องอ่าอยู่แดงมีฮีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันครับผมอ่า